ครับผมกลับมาพบกันในรู้เรื่องเพศกับจิมมี่ครับ วันนี้ศัพท์คำต่อไปที่ผมจะมาเสนอก็คือคำว่า transsexual ภาษาไทยเรียกว่าคนข้ามเพศฮะซึ่งในคำนี้เนี่ยนะมันจะแยกออกเป็น transsexual female แล้วก็ transsexual male transsexual female คืออะไรแปลเป็นภาษาไทยตรงตัวเลยคือคำว่าผู้หญิงข้ามเพศ หมายถึงผู้ชายที่แปลงเพศเป็นผู้หญิงนั่นเองคือข้ามจากชายมาเป็นหญิง ส่วน transsexual male ก็คือผู้หญิงที่แปลงเพศเป็นผู้ชายนะฮะ หรือผมง่ายๆ คือผมอย่างนั้นนะฮะ transsexual นะฮะหรือคนข้ามเพศเนี่ยจะหมายถึงว่าคนที่ รับรู้ทางเพศเนี่ยไม่ตรงกับเพศกำเนิดนะฮะอย่างเช่นว่าเราเกิดมาเป็นเพศหนึ่งแต่เรารับรู้อีกเพศหนึ่งว่าเราเป็นอีกเพศหนึ่งนั่นเอง ซึ่งเราก็อาจจะต้องการการได้รับฮอร์โมน การผ่าตัดหรือ medical service ต่างๆนะฮะซึ่งอาจจะรับหรือไม่รับก็ได้ในส่วนนี้มันเป็นการที่เขาจะต้องไปพบจิตแพทย์อีกครั้งหนึ่งไม่เกี่ยวอะไรที่ว่าเราจะเอาเป็นตัวตัดสินว่าเขาใช่หรือไม่ใช่ transsexual นะครับผมไม่อยากให้สับสนกันตรงนี้ว่าคนที่เป็น transsexual ทุกคนจะต้องทำหมดทุกอย่างตั้งแต่หัวจดเท้าไม่ใช่นะครับผมอย่าสับสนนะ